ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วนั้นเราเป็นแค่การอัดเฉยๆนะฮะ ผมจะลองคลิปนี้นะครับ โดยการ stream ดูนะฮะ เราจะลองดูว่าเสียงมันจะแตกต่างกันหรือไม่ ก็จะลอง ก็จะขอ test ลองทดสอบก่อนนะครับ ก็ต่อจากครั้งที่แล้วที่เราตีบอสนกฮูกไปนะฮะ เราจะไปบอสต่อไปกันเลยนะฮะ อ่า ก็เราก็วิ่งออกจากบอสนี้นะครับ ผมว่าว่าไปมันจะไวกว่านะ งั้นเราว่าไปที่กลับไปเมืองกันเลย ก็ ก็ เอิ่ม คือว่าผม คือว่าก็แฟนผมเขา อยู่บ้านยาย เขาโดนใช้ เขา เขาโดน อาจจะโดนยายใช้บ่อยนะฮะ เขาเลยอนุญาตให้ผมออนเกมได้นะฮะ ผมก็ เลยลองมา stream เพื่อทดสอบกันดูนะฮะ คือ ก็ผมก็ cast มาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วฮะ เดือนสองเดือนแล้ว ก็เกมแรกที่ลอง cast นั่นก็คือ เกม อิลูน่าออนไลน์นะฮะ ก็ อย่างที่ทุกทุกท่านทราบกันดีนะฮะ อ่า ก็ตอนนี้ผมก็ได้เลิกเล่นไปแล้วนะครับ อิลูน่าออนไลน์ ด้วยสาเหตุอันประการหนึ่งว่า ผมกลับมาเล่น Toram ไง แล้วผมก็เลยต้องเลิกเล่น ผมก็เลยเลิกเล่น อิลูน่าออนไลน์ไปนะฮะ ก็กะคิดว่าจะกลับไปเล่นอยู่นะฮะ ก็กะจะกลับไป cast เอ่อ cast อะไรต่างๆนะฮะ ก็เผื่อ บางคนอาจจะงงนะ ทางบางทางมัน แบบ งงจริงๆนะ ถ้าคนแบบไม่รู้จริงๆอ่ะ อ่า ก็ อาจจะหลงได้นะฮะ ก็ เราก็ไปทางที่เรา ตีบอสโคลอน ตีบอส ไอ้ที่เราเคยตีบอสโคลอนนะฮะ อ่า ก็มาทางนี้นะฮะ แต่เราจะไป แต่เราจะ ผมจะพาไปตีบอส บอส เอ่อ เขาเรียกบอสอะไรว่า บอสมังกรเขียว เออ บอสมังกรเขียว แล้วก็ ก็จะพาไปตีบอส อีกบอสหนึ่ง อีกสี่บอสนะฮะ เหมือนครั้งที่แล้วเลย ครั้งที่แล้วสี่บอสเปล่าวะ เออ สี่บอส อ่า เหมือนครั้งที่แล้วเลยนะฮะ ก็จะพาไปตีบอสทั้งหมดสี่บอสนะครับ ด้วยกัน น่ะ แชทมันชอบเด้งหายว่ะ อืม ก็นี่คือทางที่เราตีบอสคนแล้วนะฮะ เราก็มาทางนี้นะฮะ อ่า เราไม่เอาอะไรยุ่งยากนะฮะ บอสมังกรเขียวเราเลี้ยวมาทางนี้นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาพี่หมีกับ เดี๋ยวเราค่อยไปหาบอสหมีกับบอสมังกรไฟนะฮะ อ่า เราก็จะไปลุยกันเลยนะฮะ ก็เกมนี้นะเหรอครับ ก็ระบบดีนะฮะ ถือว่าสวยอยู่ สวยดี ถือว่าสุดยอดเลยนะฮะ เกม คือกราฟิกโอเคอะ คือสถานที่สวยๆมีเยอะแยะ เดี๋ยวผมอาจจะ cast สถานที่สวยๆครั้งหน้านะ คลิปหน้านะฮะ อ่า แต่น่าจะเป็นภายในวันนี้แหละ อ่า ก็รอรับชมกันเลยนะ ผมจะต้องมีการตัดคลิปนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะได้เป็นแบบ เอ่อ ต้องมีการหยุดคลิปอะไรนิดหน่อย คือมันจะได้แบบ คือได้ไม่เสียเวลามากเลยฮะ หรือจะพาวิ่งไป หรือว่าจะพาวิ่งดี แต่ก็ต้องใช้เวลานานอีกนะฮะ ก็เดี๋ยวพาวิ่งเลยดีกว่า แต่เอาไว้คลิปหน้ารอคลิปถัดไปนะฮะ ก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะ ก็บอสนี้นะฮะ บอสมังกรเขียวนะฮะ มัน เอ่อ มันก็ถือว่าเป็นบอสที่โหดอยู่นะฮะ ก็สิ่งที่ drop นั้นก็คือมีชุดนะฮะ ชุดบอส อ่า แล้วชุดบอส แล้วก็อะไรวะ ไม่ลูกธนูก็มีด ก็มีดป่า ซึ่งเป็นอาวุธเสริมนะฮะ อ่า ก็บอสนี้เบรกบอสได้สองครั้งนะฮะ ผมก็จำไม่ได้ว่ามันเบรกตรงไหนบ้างนะฮะ ก็เราก็ลองเข้าไปเลยนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยครับ อาจจะมีอะไรเสียงแปลก <coughs> โอ้ย <coughs> ช่วงนี้ก็ไปป่วยอยู่ <coughs> เฮ้ย เฮ้ย <coughs> ก็ เอ้ย อุ้ย อุ้ย เกือบไป เกือบไป ก็ในเกิดอาการป่วยนิดนึงนะฮะ ก็ซนนะฮะ นอนเปิดพัดลมไง หน้าหนาว ไม่มีใครเขาเปิดกันหรอก กูเปิดเอง ก็อาจจะต้องขอทานโทษด้วยฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดๆ คือตอนนี้นอนจ่อพัดลมมากอะ โคตรจะจ่ออะ แล้วไอ้บอสนี่นะฮะ เกลียดอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ เกลียดบอสตัวนี้อยู่อย่างหนึ่งนะฮะ คือ เกลียดลูกสมุนมันนะฮะ ลูกสมุนมันโคตรกวนส้นตีนเลยฮะ แต่ตีเจ็บแม่งทุกบอสเลยนะที่มีลูกสมุน คือบอสตีไม่ค่อยแรงหรอก แต่ลูกสมุนแม่งตีแรงกว่าบอส กวนตีนวะล่ะ ก็ต้องขออภัยนะครับ อาจจะมีคำไม่สุภาพ อ๋อ วิธีเบรกบอสรู้แล้ว จุดเบรกบอสมีอยู่สองจุดด้วยกันนะฮะ คือปีกซ้าย บอส ปีกของบอสข้างซ้ายนะฮะ แล้วก็ตรงขาข้างขวานะฮะ โอ้ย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  อืม และบอสนี้ก็ต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือ ถ้าคุณเดินขึ้นไปบนเนี้ย อ่า แล้วถ้าคุณตกนะฮะ คุณจะออกจาก map บอสทันทีนะฮะ คืออย่าตก ถ้าคิดจะตีบอส อยาก วิ่ง ขึ้นไปตรงนั้นนะฮะ ไม่งั้นคุณตก map ทันทีนะฮะ ตก map และเจ็บนะฮะ คือต้องวิ่งใหม่นะฮะ คือต้องวิ่งขึ้นมาบอสใหม่อ่ะ เดี๋ยว รอตี test นี้เสร็จก่อน อ่า เดี๋ยวผมจะลองตกให้ดูนะฮะ จะฆ่าดีไหมวะ หรือว่าจะไม่ฆ่าดี รู้สึกอยากให้คลิปมันไปเร็วๆมาก คือบอสนี้ก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วอ่ะ ไม่ค่อยอยากลงด้วย <laughs> ก็ คือจะบอกว่าไหวไหม ไหวนะ แต่ก็คือรำคือโคตรรำคาญ skill บอสอะ skill บอสก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ skill จิกไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ skill มันปล่อยพลังอะเออ นั่นอะน่ารำคาญมาก และแม่งปล่อย โอ้โห และแม่งปล่อยตัด ตัด ตัดการการไล่ skill นะฮะ ก็ถ้าสายเวทมานี่บรรลัยกันเลยนะฮะ ก็คือสายเวทนี่กำลังไล่ๆอยู่นี่ ถ้าไม่มีแท้งหรือไม่มีผู้ที่ชนนะฮะ ถ้าสายเวทมาโดดๆนี่ผมบอกเลยว่าไม่ไหวนะ คือไอ้พวก บอสตัด skill ตัด skill เอยอะไรเอยเนี่ย สายเวทแนะนำนะฮะว่าอย่าลงคนเดียวนะฮะ ก็ไม่งั้นคุณอาจจะถึงแก่กรรมได้นะฮะ เตรียมปรณาศพได้เลย ก็จบนี่นะฮะ เราก็จัดการบอสเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า โอเค ก็ต่อไปเราจะลองเข้า เราจะเข้าบอสอีกรอบนะฮะ แล้วเราจะลอง test การตกให้ดูนะฮะ ว่าตกแล้วมันจะเป็นยังไง ทำไมผมถึงบอกว่าอย่าคิดที่จะวิ่งขึ้นไปบนนั้นนะฮะ อ่า ก็มาลองกัน ก็ที่ผม ลอง stream สดนี่คืออยากจะรู้ว่า ตอน stream แล้วมันจะเป็นเสียงมันจะเหมือนคลิปนั้นไหม มีอยู่คลิปนึงนะที่อยู่ๆเสียง stream มันก็รวนๆอย่างไงไม่รู้ อ่า ก็เราก็ได้ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะฮะ จุดที่ผมได้บอกไว้นะฮะว่าอย่าขึ้นมานะฮะเวลาลงบอลนี้ ก็ คือถ้าเราเนี่ยพอเราตกไปปุ๊บฟุบมันก็จะร่วงแบบนี้เลย เห็นไหม แล้วมันก็จะเด้งออกแบบบอสทันทีนะฮะ แล้วเราก็จะตกมาตรงนี้ อ่า แล้วเราก็ต้องถ้าคือคุณลงปาร์ตี้อยู่ดีๆอ่ะ นั่นแหละ แล้วเวลาคุณตกเกาะมันอ่ะ เออ มันเหมือนเป็นภูเขาอ่ะ เออ แล้วคุณก็ต้องวิ่งขึ้นมาบอสใหม่ อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่า ต่อไปเราก็ไปบอสพี่หมีกันเลยนะฮะ ก็บอสหมีนะฮะ เราก็วิ่งกลับทางเดิมนะฮะ อ้าว บาง คนอาจจะสงสัยใช่ไหมฮะว่า ทำไมเราต้องวิ่งกลับทางเดิมล่ะ ก็ไปตอน ก็เราไปบอสนั้นก่อนไม่ได้เหรอ คือตอนแรกคือผมพูดไปแล้วแล้วผมจะมาบอสมังกรเขียว คือบางครั้งผมก็สมองคือพูดไปแล้วอะคือผมจะไปบอสพี่หมีก่อน ก็กระไรอยู่นะ ก็เลยต้องมาบอสนี้ก่อนนะฮะ พอเสร็จจากบอสพี่หมีเสร็จแล้วก็เราจะก็จะไปไอ้งัวไฟนะฮะ บอสงัวไฟเออ กระทิงบอกว่า น่าจะกระทิงมั้ง หรือไม่ก็มังกรไฟอ่ะ เออ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ จะพูดยังไงดีอ่ะ มันไม่มีปีก มันไม่มีปีก ผมก็เลยไม่มั่นใจนะฮะว่ามันคือตัวหาอะไรนะฮะ ก็วิ่งไปเลยนะฮะ วิ่ง มาทางนี้ แล้วก็ เข้ามาในนี้นะฮะ นี่ฮะ บอสพี่หมีจะอยู่มาชั้นสามนะฮะ อ่า ก็วิ่งขึ้นไปเลย ดุกดุกดุก ก็ตัวนี้ drop เสื้อนะฮะ เสื้อของสายเวท ส่วนไอ้ผีเสื้อนี่ drop ธนูนะฮะ ส่วนโกเลมนี่ drop มีดนะฮะ มีดมือเดียว เออ แล้วก็วิ่งขึ้นมาตรงนี้นะฮะ วิ่ง ก็จะถึงบอสพี่หมีนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมช่วงนี้คนมันลงกันเยอะจัง เนี่ยนะฮะ บอสพี่หมีปรับเปลี่ยนอะไรหรือเพิ่มการ drop ของหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะฮะ การที่เราจะไปสู้พี่บอส บอสหมีนะฮะ เราก็ ต้องมาคุยกับผู้หญิงคนนี้นะฮะ เนี่ย อันแรกเลย กดอันแรกเข้าไป นี่นะฮะ บอสพี่หมีเบรกบอสครั้งเดียวนะฮะ drop ของหกอัน หกอย่าง ที่รู้ผม ที่ผมรู้นะ คือบอสนี้ drop หมวกมันนะฮะ เป็นสไตล์แบบเหมือนมีอะไรมาคุมหัว เออ ก็บึ้มนี่นะฮะ จุดเบรกของมันจุดเดียวนะฮะ เราก็เบรกไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็บึ้มไป บึ้มไหม บึ้มไหม อึดเว้ย อึด เราชนเลยฮะ ไม่ต้องไปกลัวนะฮะ อ้าว ฝ่ามือพิฆาตเหรอ บึ้มไป บึ้มไหม บึ้มไหม บึ้ม นะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ไม่ drop หาอะไรเลยนะฮะ ขนาดเบรกบอร์ดยังไม่ drop นะฮะ อ่า โคตรสุดยอดเลย แล้วก็ก็วิ่งตรงมาอีก อีกบอสหนึ่งอยู่บอสใกล้ๆกันนะฮะ ก็ เราวิ่งตรงมานี่เลยนะฮะ อ่า มาชั้นสุดท้ายนะฮะ ซึ่งมันเป็นบอสในชั้นสุดท้ายนี้นะครับ ก็วิ่งลงมานี่นะฮะ คนเยอะใช้ได้แฮะ นี่นะฮะ บอสถัดไปของเรานะ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ บอสตัวนี้ drop ของสามอย่างนะครับ คือ drop ชุด drop ชุด drop ดาบยะ ดาบสองมือ แล้วก็ drop สนับนะฮะ drop หมัด เออ บอสตัวนี้เบรกบอสได้ครั้งเดียวนะฮะ อ่า ก็มาลองตีกันเลย ค้างครับ ค้าง <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในการที่ค้างนะครับ อ้อย โอ้ย อุ้ย ตอบแชทแฟนไม่ได้ อ้อย ค้าง บอส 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 กูค้าง ค้างครับ ตายแน่ครับ ตายครับ เราจะตายหรือไม่นั้น ลุ้นเอานะฮะ <laughs> อุ๊ย อุ๊ย ขอสักครู่นะครับ เมื่อกี้ค้างนะฮะ อ่า ก็ต้องขออภัยนะครับ คือต้องตอบแชทแฟนก่อนนะฮะ ก็จะตัดคลิปก็กระไรอยู่นะ คือตัดปุ๊บนี่มันหยุดเลยนะฮะ แอปเวนเนี่ย แต่ก็ถือว่าเป็นแอป stream ที่ดีนะฮะ ก็ ก็ คือ โอ๊ย ไอ้บอส เอ้ย บอสนี้นะฮะ คือเราต้องระวังมันนะฮะ คือ skill มี skill หนึ่งของมันนะฮะ ที่มันใช้แล้วเราจะติดสถานะไฟนะฮะ ซึ่งมันก็จะลดเลือดเรานะฮะ การเราติดสถานะไฟปุ๊บ มันจะลดเลือดเราทันทีนะครับ บอสนี้นั้นเราเบรกบอสได้ตรงจุดตรงหัวตรงเข่ามันนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้เบรกไปแล้วนะฮะ เข่ามันก็หักไปเรียบร้อยแล้วฮะ เราจะยืดเยื้อไม่ได้นะฮะ คลิปนี้เราจะไม่ให้ยาวนะฮะ เพื่อท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ เราจะไม่ให้ยาวนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ คนที่ลองติดลองเข้ามาดูนะฮะ ก็ฝากฝากติดตาม Channel ด้วยนะครับ ใน YouTube นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ได้นะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปผมชอบอะไรนะครับ ชอบถ้าสิ่งที่ผมทำอยู่นี่ สิ่งที่ผมได้อัดไว้ก็ถ้าเป็นประโยชน์แล้วก็ก็ขอบก็ช่วยติดตามช่วยไลค์ให้ด้วยนะฮะ อ่า ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ในการตีบอสนี้นะฮะ ก็เราเหลืออีกบอสหนึ่งใช่ไหมฮะ อ่า ตามคลิปนะฮะ ก็ไปบอสต่อไปกันเลยครับ เราจะไปตีบอสปูนะฮะ อ่า ซึ่งเราก็ต้องวิ่งออกกลับนะฮะ เอาทางไหนวะ เอามึนทางนะฮะ ก็เรามาเรียกตัวช่วยของเรากันดีกว่านะครับ คืออีกตัวหนึ่งนะฮะ อยู่ไหนวะ อันไหน อันไหนนี่ไง อ่า คือผมอยากรู้ว่าว่าจะเรียกสอง สองตัวตอนไหน ได้ตอนไหนนะฮะ อ่า ก็ วิ่งกลับกันเลยนะฮะ ไปลุย รอ quest ใหม่มา ผมก็อาจจะเวลสูงแล้ว quest หลักใหม่นะฮะ ตอนนี้ quest หลักตอนนี้ตันอยู่ที่บอสแมงมุมนะฮะ บอสแมงมุมเลเวล เลเวลประมาณหนึ่งร้อยนะฮะ เลเวลหนึ่งร้อย เลือดสองแสนแปดนะฮะ อ่า แต่ที่เราจะไปตีอยู่นี้เป็นบอสปูนะ เวลประมาณเท่าไหร่วะ อันนี้จำไม่ได้นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ตี ผมไม่ค่อยได้ลุยบอสเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็ฟาร์มเวลตัว ตัวเล็ก พวกตัวเล็กไปนะฮะ ฟาร์มเวล พวก ตัวละครอื่นตัวอื่นของผมนะฮะ พวกฟาร์มหาของเวลอะไรอย่างเงี้ย เกมนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือ จุดเวลมีอยู่หลายจุดนะฮะ และ มี quest ในที่จะช่วยในการเวลด้วยนะฮะ และในการ login ของแต่ละวันนั้นมีโอกาสที่จะได้ เงินในเกมนะ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ ผมจำไม่ได้ว่าเช็คดูตรงไหนนะ login อะ อ่า แล้ว มีโอกาสได้เงินปุ๊บ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ค่า อี เอ็กซ์ พี นะฮะ ขั้นต่ำเลยนะฮะ ประมาณเก้าพัน ประมาณหลักพันนะฮะ แต่ ขั้นสูงนี่ไม่มั่นใจนะฮะ ส่วนใหญ่ผมเคยได้ เก้าพัน กว่า แล้วก็เคยได้ หมื่นสองพัน นะฮะ อืม อย่าบอกนะคนที่ดูเขากู stream คือเมียกู คือแฟนคุณแม่ ใช่หรือไม่ก็ไม่อาจรู้ได้นะขอรับ <laughs> ก็เราก็ลุยกันต่อเลยนะครับ ก็มาทางนี้นะฮะ นี่นะฮะ มันไกลไปว่ะ อาจจะไกลไปหน่อยนะฮะ ตัดคลิปไม่ได้ด้วย โอ้ ก็ ตอนนี้ก็ยังเจ็บใจกับเกม Seven Knights ไม่หายนะฮะ แม่งเอ้ย ตีใครใครที่เล่น Seven Knights ของเกาหลีนะฮะ แล้วรู้วิธีการผ่านหอไม่สิ้นไม่สิ้นสุดนะฮะ หอที่ร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะ ช่วยบอก ช่วยบอกกันด้วยนะครับ คือผมตียังไงจัดทีมยังไงก็ไม่ผ่านสักที นะครับ ก็นะ คือแบบว่ามันมีตัวเร่ง turn ของ เร่ง turn อะ และแม่ง เจาะเกาะด้วยอะไรอย่างเงี้ย เสร็จสิครับ รีเลยครับ รีผมนี่หลับเลยนะฮะ แม้กระทั่งรีอเวกยังหลับนะฮะ เจอไปยิงมันสามสี่ทีนะฮะ หลับนะฮะ รีผมอะ โอ้ ไม่เหลือสิครับ ก็ วิ่งบอสมาเรื่อยๆนะฮะ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ คือ เมื่อกี้ผมใช้ทางลัดในการขึ้นเนี่ย ก็ถ้าใครดูทันก็ หรือถ้าใครดูไม่ทันก็ ลอง ดูซ้ำๆนะครับ อาจจะเข้าใจในเส้นทางนะฮะ คือเกมนี้เส้นทางบางครั้งก็เป็นเขาวงกตอะไรเงี้ย บางเส้นทางก็วนไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือเราก็ต้องพยายามปรับให้เข้าใจในเกมด้วยนะครับ ก็ผมอัญเชิญอีกตัวออกมานะครับ ในการช่วยตีบอสนะฮะ คือผมไม่ได้ใส่ชื่อไง มันเลยไม่มีชื่อ ก็เราเลี้ยวมาทางนี้นะครับ ทางนี้ปุ๊บเราก็เลี้ยวมาทางนี้นะฮะ นี่นะฮะ อ่า แล้วเราก็จะมาเจอตรงนี้ ตัวสมุดนี่ drop ปีกเวท ปีกเวทนะครับ ส่วนตัวหมาด้านหน้านั้น drop มีด ดาบ ดาบใหญ่ เออ ดาบสองมือ เออ นั่นแหละ ก็เราก็มาลุยกันต่อเลยนะฮะ อ่า เข้ามาในแมปตรงนี้นะฮะ ก็ถ้าคน quest ไม่ถึง คือบอสนี้นะ บอสปูนี่นะ คือต้อง quest ถึงนะฮะ quest ไม่ถึง quest หลักไม่ถึงนี่คือเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้เลยฮะ นี่ครับ ลักษณะบอสปูนะฮะ บอสปูนั้น drop ของสองอย่างนะฮะ คือบอสปู drop ดาบกับ ธนูนะฮะ อ่า ก็เราก็ลองเข้าไปเลย บอสปูนั้น มันมีลูกน้องมันด้วยนะ มันมีลูกสมุนมันนะฮะ คือหมานะฮะ อ่า เป็นปูแต่เสือกมีหมานะฮะ อ่า นะ เห็นไหมหมาน่ะ ไอหมาที่ drop ดาบสองมืออ่ะ เออ ที่ตรงทางเข้านะฮะ ที่ผมบอกไป ก็เรามาจัดกันเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บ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 ปูเจ็บ กูเจ็บ กูเจ็บ ปู ปู อย่า อย่า ปูไม่ดี ไม่ดี เฮ้ย แล้วเลือดมึงไม่ถึงพันนะ เฮ้ย เฮ้ย อีกตัวผมเลือดไม่ถึงพันเนี่ย แล้วแม่งไปยืนสดกับปู โอ้โห สุดยอด สัตว์เอ้ย พลังขึ้นเต่าเหรอ เฮ้ย เออ ลืมบอกไป บอสปูนี่มีการเบรกนะ ประมาณ เบรกน่าจะครั้งเดียวนะ ใช่ ถ้าจำไม่ผิดนะ ครั้งหรือสองครั้งนี่แหละ อุ๊ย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  ติดอัมพาต ไม่มียาแก้อัมพาตด้วยนะครับ อ่า เกาะแตก ไอ้ ไอ้ ไอ้เวรเอ้ย ก็ตอนนี้นะครับกำลังตามหาสีย้อม สี สีย้อมช่อง C นะฮะ ของ หอกนะฮะ อ่า คือจะเอามาย้อมไง คือตอนแรกเป็นกระบอง กระบองไง กระบองย้อมสีนั้นแหละ สีเหลืองอะ เออ รับสองสีนะฮะ ช่อง C นะฮะ ของหอก สายหอกนะฮะ คือสีเหลืองกับสีเขียวนะฮะ ถ้าได้สีไหนก่อนก็จะรับเลยนะฮะ ก็ได้หมดนะฮะ คืออยากตอนนี้ กำลังตามหาอยู่นะฮะ คือถ้าได้สีแดงนี่ก็ดีนะฮะ อยากได้อยู่เหมือนกัน ก็ถ้าใครมีก็ ลองคอมเมนต์ไว้นะฮะ ขอราคาไม่เกินสี่ก็ขอราคาไม่แพงมากนะฮะ เพราะว่าตอนนี้หาตังค์อยู่นะฮะ เก็บตังค์นะฮะ ในการที่จะทำให้ตัวเองมันดูดีนะฮะ ก็เราจบไปแล้วนะฮะ ในการตีบอสเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรามาดูกันฮะ ผมลืมบอกไงว่ามันเบรกกี่ครั้ง เราก็มาดูกันว่ามันเบรกกี่ครั้งนะ อ้าว เสือกไปกด รีมาอีก อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ไง เบรกสามครั้งฮะ อู้ เยอะอยู่นะเนี่ย แล้วเบรกตรงไหนมั้งวะ น่าจะเป็นตรงตัว กล้ามข้างนี้ แล้วก็ขาสักข้างมั้ง หรือไม่ก็กล้ามอีกข้างนึงนะฮะ ก็ผมก็จำไม่ได้ฮะ ส่วนใหญ่ผมลงปุ๊บก็ยิงยิงยิงอย่างเดียวเลยนะฮะ ก็ คลิปก็มาถึงในตอนสุดท้ายแล้วฮะ แต่เรานั้นจะยังไม่จากกันนะฮะ เราอาจจะพบเจอกันอีกนะฮะ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ก็ ฝากอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะฮะ กดติดตามกันเยอะๆนะฮะ กดไลค์กันให้เยอะๆนะครับ ก็ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมให้ผมในคลิปต่อๆไปนะฮะ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบาย อ้าว เฮ้ย หยุดตรงอยู่ตรงนี้ด้วยว่ะ